สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นำสูตรเด่น สามตัวโต๊ดนะครับ มาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็งวดนี้นะครับหวยออกวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่ผมลงเป็นวันที่ สิบหก นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ดูตามนี้นะครับ ก็เป็นเลขเด่นชุดเต็มนะครับ สามตัวโต๊ดที่ผมลงให้กับสมาชิกได้รับชมกันในทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเข้าอยู่ยังเดินดีอยู่นะครับ งวดนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบตัวไหนนะครับ หรือว่าชอบชุดไหนนะครับ ก็ลองมาตัดดูนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเลขเด่นเลขวิ่ง เลขเด่นแต้มดับแต้มนะครับ ก็นำมาตัดได้นะครับ ในสามตัวชุดตัวนี้นะครับถ้าสูตรไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ในสามตัวในตารางนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกห้านี้นะครับ ยังไงก็มารอลุ้นกันต่อนะครับ ส่วนมากก็จะไม่ไม่ค่อยผิดนะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับสำหรับสูตรเลขเด่นสามตัวโต๊ดนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากให้กับสมาชิกทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ